และตอนนี้ถนัดเที่ยวเราอยู่ที่งาน Motor Expo 2021 นะคะ ที่เมืองทองธานีค่ะ และวันนี้เราได้มาจองรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกของครอบครัวนะคะ แล้วก็ต้องรอรถต่อไปอีกประมาณ 3-4 เดือนค่ะ เจอกันในวันรับรถอีกทีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับ TanadTiew Channel TanadTiew Channel ช่อง YouTube ของคนชอบเที่ยวนั่นเองค่ะ และหลังจากที่เราได้ไปทำการจองรถยนต์นะคะ ในงาน Motor Expo ปี 2021 ผ่านมา 2 เดือนนะคะ เราก็ได้รับการติดต่อจากเซลล์นะคะ ว่ารถมาแล้วนะคะ และวันนี้เราก็ได้ฤกษ์ดีที่จะมารับรถยนต์คันใหม่ของเรานะคะ และตอนนี้เราอยู่ที่ Volvo สาขาบางนาค่ะ และรถยนต์คันนั้นก็คือคันนี้ค่ะ Volvo XC40 Pure Electric ค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการรับรถไฟฟ้า XC40 Pure Electric รับรถใหม่จะมี checklist อะไรบ้าง เราจะรีวิวในแบบของถนัดเที่ยวนะคะ อันดับแรกเราจะตรวจเช็คจากภายนอกก่อนนะคะ ที่เราสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าก็คือสีรถยนต์นะคะ สีของรถยนต์รอบคันสม่ำเสมอไหม รวมถึงริ้วรอยนะคะ รอบคันรถค่ะ และฟิล์มเราจะสามารถเช็คได้จากใบรับประกันนะคะ ตรวจเช็คยี่ห้อของฟิล์มและรุ่นของฟิล์มนะคะ รวมถึงยางรถยนต์ค่ะ สเปคของยางนะคะ เช็คปีที่ผลิตยางค่ะ จากที่เราตรวจเช็คภายนอกรถยนต์เรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะ move เข้าไปตรวจเช็คภายในรถยนต์ด้วยกันค่ะ ก่อนหน้าที่เราจะมารับรถยนต์เนี่ยเราได้มีการสมัคร Volvo ID และ Google ID มาเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งเราจะต้องนำ ID ทั้ง 2 ตัวเนี่ยมาทำการเชื่อมต่อนะคะ ก็คือสร้างโปรไฟล์ของเราภายในรถยนต์นะคะ และทำการเชื่อมต่อระหว่างรถยนต์กับสมาร์ทโฟนของเราค่ะ เมื่อเราเข้าไปนั่งในรถยนต์นะคะ สิ่งแรกเลยเราต้องตรวจเช็คระบบแอร์นะคะ ว่าความเย็นโอเคไหมนะคะแอร์ทำงานปกติไหมนะคะ เช็คสัญญาณ LTE สัญญาณ LTE ก็คือระบบ Wi-Fi ภายในรถยนต์นั่นเองค่ะ และเช็คซอฟต์แวร์ของรถยนต์ด้วยค่ะ ว่าอัปเดตเป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันแล้วหรือยังค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะมี Product Master นะคะ คอยนั่งประกบเราอยู่นะคะ เขาจะคอยแนะนำนะคะ แล้วก็สอนนะคะ วิธีเซตฟังก์ชันต่างๆนะคะ ของระบบรถค่ะ โดยผ่านหน้าจอนี้ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ถ้ามีคำถามอะไรติดตรงไหนนะคะ หรือมีอะไรผิดปกติตรงไหน ให้ สอบถามกับ Product Master ให้เรียบร้อยให้เคลียร์นะคะ และเมื่อทำการทำความเข้าใจกับระบบรถ และเซตฟังก์ชันระบบรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ทาง Product Master จะให้เราติดต่อไปหา Volvo Call Center โดยผ่านปุ่ม On Call ปุ่มนี้ค่ะ
เพื่อให้สามารถรับบริการต่างๆของ Volvo ได้อย่างราบรื่น ไม่ทราบว่าคุณได้ทำการเชื่อมต่อบัญชี Volvo ID เข้ากับตัวรถแล้วหรือไม่ครับ
เชื่อมต่อแล้วครับ
หลังจากนี้สุทธิวัฒน์ขออนุญาตแนะนำการใช้งานเบื้องต้นของปุ่ม SOS และปุ่ม On Call ที่อยู่บริเวณคอนโซลด้านบนของรถนะครับ หากต้องการใช้งานปุ่ม SOS และปุ่ม On Call ควรกดปุ่มค้างไว้อย่างน้อย 2 วินาที ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ สำหรับปุ่ม SOS ให้ใช้ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุ หรือต้องการความช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ เช่นเรียกรถพยาบาล รถตำรวจ เมื่อกดปุ่ม SOS เข้ามาจะสามารถระบุตำแหน่งของรถและประสานงานช่วยให้ความช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็วนะครับ สำหรับปุ่ม On Call ใช้สำหรับในการติดต่อสอบถามข้อมูลเบื้องต้นนะครับ หรือให้ความช่วยเหลือเรื่องทั่วไป เช่นสอบถามเกี่ยวกับการใช้งานของรถยนต์ครับ เพื่อสามารถรับบริการเหล่านี้นะครับ ได้อย่างราบรื่นและไม่พลาดการอัปเดตต่างๆ ของตัวรถนะครับ เช่นผลการอัปเดต Over the Air หรือผลสัญญาณเตือนการขโมยผ่าน SMS นะครับ คุณ สามารถเข้าไปแก้ไขหมายเลขโทรศัพท์ได้ที่บัญชี Volvo ID ได้ผ่าน 3 ช่องทางดังต่อไปนี้นะครับ ช่องทางแรกนะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน Volvo Car ช่องทางที่ 2 สามารถเข้าไปแก้ไข Volvo ID ผ่าน Global Link ของ Volvo และผ่านทางเว็บไซต์ Volvo Car ประเทศไทยเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
นอกจากนี้คุณสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมผ่านแอปพลิเคชัน Volvo Car หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ support.volvocar.com ได้โดยตรงนะครับ
ครับ
ไม่ทราบว่าคุณมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมหรือไม่ครับ
อ๋อไม่มีแล้วครับ
ครับสุธิวัฒน์ขออนุญาตใช้โอกาสนี้แสดงความยินดีอีกครั้งนะครับสำหรับคุณให้มีความสุขกับการใช้รถคันใหม่ XC40 Pure Electric ด้วยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณที่ใช้บริการ Volvo Car ประเทศไทยนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เราจะได้กุญแจมา 2 ดอกนะคะ ดอกนี้จะเป็น Master Key นะคะ ส่วนดอกสีส้มนี้จะเป็น Care Key นะคะ ซึ่งการใช้งานทั้ง 2 ดอกเนี่ย เหมือนกันเลยค่ะ เพียงแต่ว่าดอกสีส้มนี่คือเราสามารถเซตในเรื่องของความเร็วได้ก็คือจำกัดความเร็วได้นั่นเองค่ะ ในกรณีที่คุณพ่ออาจจะให้ลูกใช้งานนะคะ เราก็สามารถจำกัดความเร็วของรถได้ค่ะ และหลังจากที่ตรวจเช็คภายนอกภายในรถยนต์ทำความเข้าใจกับฟังก์ชันการใช้งานทั้งหมดของรถยนต์เรียบร้อยแล้วนะคะ ทาง Volvo เขาจะ นำ service ท่านหนึ่งนะคะ เข้ามายื่นนามบัตรให้กับเรามาแนะนำตัวนะคะ ซึ่ง service ท่านนี้เขาจะดูแลเราเคส by case เลยค่ะ ในกรณีที่บริการหลังการขายเราออกไปแล้ว แล้วก็รถยนต์มีปัญหาอะไรตรงไหนนะคะ เราสามารถ ติดต่อสายตรงหา service ท่านนี้ได้เลยค่ะ ค่อนข้างสร้างความอบอุ่นใจให้กับลูกค้าทีเดียวเลยค่ะ ในวันที่เราไปรับรถนะคะ ทาง Volvo เขาก็จะมีการนัดแนะกับเรานะคะ เพื่อมาติดตั้งตัว Wall Charger ให้เราที่บ้านนะคะ เราก็มีหน้าที่เพียงแค่เตรียมสถานที่ไปให้เขานะคะ และวันนี้ทางทีมช่างของ Volvo ก็ได้เข้ามาติดตั้งตัว Wall Charger แบบ 1 เฟสให้เราถึงบ้านนะคะ ตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แต่ในกรณีที่ลูกค้าที่อยากจะได้ Wall Charger แบบไฟ 3 เฟสนะคะก็ทำได้นะคะ แต่ตรงนี้จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่ะ สามารถตกลงกับทาง Volvo ได้เลยนะคะ หน้าตาของ Wall Charger ที่เขามาติดตั้งให้เราที่บ้านนะคะ ก็เป็นลักษณะนี้ค่ะ การติดตั้งงานค่อนข้างเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ทางทีมช่างเขาจะใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงค่ะ ขึ้นอยู่กับความยากง่ายในหน้างานนะคะ ค่ะ และนี่ก็คือคลิปรีวิวออกรถยนต์ใหม่ Volvo XC40 Pure Electric รถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่กำลังสนใจ รถไฟฟ้ารุ่นนี้อยู่นะคะ รวมถึงรถไฟฟ้ารุ่นอื่นๆค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ อย่าลืมค่ะ ฝากกด Subscribe ช่อง YouTube TanadTiew Channel ด้วยนะคะ รวมถึง Facebook Page ถนัดเที่ยวด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย